นี่หมายรวมว่าสามีไม่ทำมาหากินนะครับ เพราะว่าการทำทำมาหากินไม่ใช่หน้าที่ของภรรยา เป็นหน้าที่ของสามีที่จะต้องทำมาหากินนอกบ้านแล้วนำนัฟกอมาให้เรา ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องต้องคุยกันเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ เอ่อนัฟกอ บอกเธอต้องไปทำนัฟกอนะไม่ใช่นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วตังค์ที่ไหนล่ะ แต่กินในแต่ละวันแล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเนี่ย เข้าใจนะครับ เสร็จแล้วถ้าหากว่า ภรรยาสามีไม่ยอมออกไปหากินไม่ยอมออกไปหาปัจจัยยังชีพ นะครับ ไม่ยอมหาแล้วเมื่อไม่หาก็ไม่มีปัจจัยยังชีพหรือว่าไม่มีนัฟกอให้เราสามีก็มีความผิดในเรื่องนี้ ทีนี้เมื่อสามีไม่นัฟกอให้เราเนี่ยเราก็ต้องไปหาอะไรครับไปหา หางานทำเพื่อให้ได้ริสกีมาเลี้ยงดูตัวเอง ส่วนสามีเนี่ยเราไม่ต้องไปเลี้ยงดูเขาเพราะ เพราะภรรยาไม่วาญิบเลี้ยงดูสามี นะสามีมีความผิดไม่เลี้ยงดูภรรยานั่นหนึ่งนะครับ และตัวเองก็ต้องให้ภรรยาออกไปทำมาหากิน อันเนี้ยคือความผิดของสามีเต็มๆทีนี้เราก็บอกกับสามีว่า ในเมื่อเธอไม่ไปหาอาชีพทำ ฉันจะต้องไปหาเลี้ยงดูตัวของฉันเอง นะก็ขอ อนุญาตเราต้องขออนุญาตเขาเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสิทธิ ของเราที่ต้องได้รับจากภรรยาจากสามีจริงอยู่ สามีเขาฝ่าฝืนหลักการอิสลามแต่เรื่องนี้ต้องขออนุญาตเขา แต่ถ้าเขาไม่ยอมเราก็ถามกลับเขาไปว่า แล้วเราจะได้สตังค์มากินมาใช้อย่างไรค่าน้ำค่าไฟ อย่างไร ถ้าเขาไม่ตอบหรือตอบไม่ได้เราต้องไปแจ้งกับอิหมัมประจำมัสยิดที่เราอยู่นะขอความชอบธรรมความเป็นธรรม ให้สามีเนี่ยเลี้ยงดูเราเราจะได้ไม่ต้องออกไปแต่เมื่อเราไม่สามารถมีรายได้สามีก็ไม่หามาให้หน้าที่เราก็ต้องไปหา ไปหาปัจจัยยังชีพสามีทำผิดหลักการก็เตือนแล้วเตือนแล้วโดนด่าอันนี้สามีก็ผิดกับร้อยอีกหนึ่งกระทง นะครับเพราะว่าทำผิดหลักการศาสนาแทนที่จะยอมรับกลับไปกลับกลายเป็นว่าภรรยาเตือนแล้วไปด่าภรรยา นะครับ เราจะออกไปเลยบาปไหมคะโดยไม่ต้องขออนุญาตอันนี้ในกรณีที่เรายังเป็นภรรยาเขาอยู่ไง เราก็ต้องขออนุญาตไปทำทำงานข้างนอก ถ้าเขาไม่อนุญาตก็อย่างที่ผมบอกก็ให้เขาเอาสตางค์มาหามาให้เรากับอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ ถ้าเขาไม่เลี้ยงดูเลย เราไม่อยากอยู่กับเขาแล้วไปแจ้งอิหมัมขอให้ฟาซักนิกายกเลิกการแต่งงาน เราก็จะได้ใช้ไปชีวิตของเรา เพราะว่า สามีแบบนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับ ตัวเองเนี่ยทำผิดไม่หานัฟกอมาให้ภรรยา แล้วก็ยังใช้เวลาในสิ่งที่ไร้สาระอีกต่างหาก อันนี้เนี่ย เป็นผู้นำไม่ได้ละครับ แต่แล้วแต่ตัดสินใจเอาแบบไหนนะครับแต่ถ้าหากว่าอะไรไม่ได้เลยปรึกษาอะไรไปหาอิหมัมประจำมัสยิดในในมุเกมเราอะในชุมชนเราเนี่ยมีมัสยิดอยู่ อิหมัมมีหน้าที่เขาดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ